กิเลสก็เหมือนกับกลิ่น เราพยายามหาอะไรที่ มันดีสำหรับตัวเราแต่มันผิดแปลกไปตามธรรมชาติ สวัสดีครับวันนี้นะครับมีนิทานดีๆนะครับมาเล่าเรื่องหนึ่งนะครับมีชื่อเรื่องว่ากิเลสขี้แมวครับเรามาดูกันนะครับว่านิทานเรื่องนี้สอนอะไรเราแล้วมันดียังไง เรามาดูมาฟังกันเลยนะครับโอเค อันแรกเลยนะครับเขาบอกว่ามีพี่น้องสองคนนะครับมีพี่ชายกับน้องชายอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่างสงบสุขกันมานาน อยู่มาวันหนึ่งนะครับเจอแมวตัวหนึ่งที่น่าสงสารมากนะครับเขาก็เลยรับแมวตัวนั้นเนี่ยมาเลี้ยง นะพอเขารับแมวตัวนั้นมาเลี้ยงแล้วบังเอิญแมวตัวนั้นเนี่ย ก็ให้กินข้าวทำตามธรรมดา แต่ ฝนมันก็ตกลงมานะครับฝนมันตกลงมา ตัวน้องชายเองจริงๆมันก็มีที่กำบังอะไรปกติอยู่แล้วตัวน้องชายเองเป็นคนที่สงสารนะครับก็เลยบอกว่าเฮ้ย ถ้าฝนตกเนี่ยต้องเอาแมวเนี่ยเข้าบ้านดีกว่าพี่ชายบอกว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่งมันนะอย่าไปยุ่งมันเดี๋ยว มัน ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเอาเราก็แค่เดี๋ยวมันกลายเป็นติดนิสัยเคยชินอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยบอกว่าให้มันอยู่ตามธรรมชาติเถอะให้มันอยู่ให้มันแข็งแกร่งด้วยตัวมันไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันมากนะ คราวนี้เนี่ยไอตัวน้องชายเนี่ยก็เลย เอาแมวเนี่ยกลับเข้าบ้านไปเลี้ยงครับ ไม่สนใจไม่ฟังตัวพี่ชายเลยเอาแมวกลับเข้าบ้านไปเลี้ยงพอเอาแมวกลับมาเข้าบ้านไปเลี้ยง ก็ไม่ได้คิดอะไร นะครับตอนคืนก็ไม่คิดอะไรก็นอนตามปกตินะครับทั้งสองก็นอนกัน ก็นอนตามปกติพอนอนเสร็จปุ๊บตื่นขึ้นมาตอนเช้า เริ่มได้กลิ่นแปลกๆเฮ้ยกลิ่นอะไรเนี่ยทำไมกลิ่นเหมือนซากศพเลย เขาก็เดินลงมานะครับจากบันไดแล้วก็เห็น ในส่วนของแบบได้กลิ่นอะแต่ว่าไม่เห็นอะไม่เห็นอะไรนะครับตัว พี่ชายบอกเห็นไหมบอกแล้วอย่าเอาแมวเข้ามา มันจะกลายเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวมีปัญหาอีกจัดการปัญหาด้วยนะ ไอตัวน้องชายก็บอกว่าโอเคโอเค แต่น้องชายก็ไม่ได้สนใจอะไรมากก็คิดว่าเดี๋ยว กลิ่นมันก็หายไปนะก็ไม่ต้องปล่อยมันไปนะครับแล้วก็ไปตีไล่ตีแมวว่าเอ้ยไปทำอะไรเนี่ยไปฆ่าไอ้จิ้งจกหรือเปล่าอะไรเงี้ยกลิ่นมันเหม็นมากเหมือนซากศพเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเสร็จปุ๊บ ไอตัว ของ แมวก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ได้เอาเข้ามาแล้วก็บอกพี่ชายว่าฉันไม่เอาเข้ามาแล้ววุ่นวาย ใช่ไหม ตัวพี่ชายกับน้องชายเนี่ยก็ พี่ชายเริ่มทนไม่ได้เฮ้ยมันมีกลิ่นวะน้องชายก็เลยแบบ ไข ไอตัว หน้าต่างเปิดเพื่อไล่อากาศไปนะครับแต่ว่าตัวอากาศเองเนี่ยมันก็ยังมีกลิ่นอยู่นะกลิ่นเหม็นมากเลยนะ ในส่วนของกลิ่นที่มันเหม็นออกมาเนี่ยนะน้องชายมันก็คิดว่าเฮ้ยหาแล้วหาไม่เจอก็ปล่อยมันไป ไม่ได้สนใจอะไรนะครับก็ปล่อยเลยตามเลย จนกระทั่ง วันที่สองผ่านไปกลิ่นมันก็ยังไม่หายพี่ชายเริ่มทนไม่ได้ครับก็เลยเริ่มไปหาหรือขยะต่างๆกล่องลังโอ้ยนี่มันกล่องลังมันเหม็นนี่นาเขาก็เลยเอากล่องลังเนี่ยไปทิ้งให้หมดเลยขยะต่างๆเนี่ยเอาไปทิ้งแล้วก็เอาไปขายนะครับแต่ว่าก็มีกลิ่นแมวอยู่นะ พอไปขายเสร็จก็ได้เงินมาบางส่วน สักพักหนึ่ง กลิ่นมันก็บางแล้ว แต่ มันผุดขึ้นมาอีกแล้วกลิ่นทำไมมันรุนแรงขึ้นอย่างนี้ เฮ้ย มันไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอเมื่อกี้มันก็อยู่ตรงนี้นี่นะแต่มันมีอีกกลิ่นอีกที่หนึ่งนะครับพี่ชายก็เลยไป ค้นนะครับพอไปค้นหาปุ๊บจนในที่สุดก็ดึงไอ้ตัว กระดาษออกมานะครับแล้วปรากฏว่าขี้แมวเนี่ยมันอยู่บนกระดาษ สรุปไม่ใช่มีอะไรตายนะแต่เป็นขี้แมวอยู่บนกระดาษก้อนใหญ่เลยนะครับเลยมีกลิ่นคราวนี้ก็กำจัดจนเสร็จนะครับพอเสร็จปุ๊บ กลิ่นต่างๆเนี่ยก็หายไปนะครับ กลิ่นต่างๆก็หายอันตรธานหายไป คราวนี้เนี่ย เราก็มาสรุปนะครับเนื้อหา จากเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกิเลสเหมือนกิเลสเลย นะกิเลสก็เหมือนกับกลิ่นนะครับกลิ่น จริงๆเนี่ยเราพูดถึงว่าเราไม่เริ่มจากอะไรนะครับเริ่มจากการที่ น้องชายเนี่ยไม่เข้าใจธรรมชาติไม่เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของแมวมันนะครับว่าแมวมันเนี่ยมันอยู่ตามธรรมชาติของมันเนี่ย มันต้องมีการ ขี้การเยี่ยวการอะไรซึ่งตรงนั้นน่ะเป็นตามธรรมชาติของมันแต่เอามาทำให้มันผิดธรรมชาติ กิเลสของคนก็เหมือนกันนะครับมันเกิดจากการที่เราเนี่ยทำให้ ผิดธรรมชาติผิดไปต่างจากธรรมชาติเช่น จากธรรมชาติเดิมเนี่ยคนเราเนี่ยไม่ต้องการอะไรมากมายไม่ต้องการ เราต้องการแค่ปัจจัยสี่ถูกไหม พอเราต้องการแค่ปัจจัยสี่ความวุ่นวายมันก็จะไม่เกิดขึ้นมากนะครับแต่ว่าคราวนี้ เราเนี่ยมีความต้องการมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆกิเลสที่เหมือนกันครับมันก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเราพยายามหาอะไรที่ มันดีสำหรับตัวเราแต่มันผิดแปลกไปตามธรรมชาติยกตัวอย่างอย่าง Air Condition เนี่ยนะครับ แอร์ของตอนแรกเราร้อนพอร้อนเสร็จแล้วก็สร้างแอร์ขึ้นมาพอสร้างแอร์ขึ้นมาไอสาร CFC ที่อยู่ในตัวแอร์เนี่ยมันก็ไปทำลายชั้นโอโซนซึ่งพอไปทำลายชั้นโอโซนมันก็ทำให้เกิดปัญหาโลกร้อนเกิดขึ้นมากขึ้น นี่มันก็ วนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้น พอมันเป็นอย่างนี้ไอ้นี่เปรียบเหมือนกับกิเลสนะ ไม่เข้าใจธรรมชาตินะครับพอไม่เข้าใจธรรมชาติก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นคราวนี้ปัญหามันเกิดขึ้นทั้ง ตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยคนอื่นก็ต้องมีปัญหามาด้วยนะครับ ภายในบ้านก็เริ่มมีปัญหาเกิดขึ้น นะ แล้วตัวกลิ่นเนี่ยมันก็บ่งบอกเหมือนกับว่า มันเหมือนกับเฮ้ยตัวกิเลสเนี่ยที่มันยั่วยุเรานะครับแล้วก็ทำให้เราเกิดความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นนะครับ การจัดการเอาขยะหรืออะไรลื้อออกเนี่ยก็คือเหมือนกับการปฏิบัติธรรมนะครับพยายามลื้อตัวสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับพอลื้อสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วถามว่ามันเบาบางลงกลิ่นมันเบาบางลงกิเลสมันเบาบางลงแต่มันยังมีซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้ฉะนั้นเราต้องหาต้นตอสาเหตุนั่นคืออาสวะกิเลสที่จะ ถ้าเราเอามันออกไปจนหมด มันก็จะโล่งเบาสบายทั้งคนในครอบครัวก็จะมีความสุขแล้วก็ตัวเราเองก็จะมีความสุขด้วยเห็นไหมครับนี่คือธรรมชาติของกิเลสนะครับที่อยู่ในตัวบุคคลเราพยายามหาสาเหตุให้เจอแล้วจัดการกับมัน แล้วเราก็จะพบว่าธรรมชาติก็ คือ สิ่งที่เราอยู่ โดยที่เรายอมตามธรรมชาติ ยอมตามกฎ ตามธรรมชาติอย่าไปดิ้นรนกับมันมากนั่นเองนะครับกิเลสเราก็จะลดลงนั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้า See you again next time. Bye bye.